ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด สอง กับ เจ็ด ฟัน สอง เจาะ สองเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด ชุด สาม ตัว สองเจ็ดหนึ่ง แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด ศูนย์ กับ แปด ฟัน ศูนย์ เจาะ ศูนย์แปด หกศูนย์ แปดหก ชุด สาม ตัว ศูนย์แปดหก แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด ห้า กับ แปด ฟัน ห้า เจาะ ห้าแปด หนึ่งแปด หนึ่งห้า ชุด สาม ตัว ห้าแปดหนึ่ง แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด หก กับ สอง ฟัน หก เจาะ สองหก สองสาม หกสาม ชุด สาม ตัว หกสองสาม แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน เจ็ด เจาะ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดแปดหนึ่ง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ